สวัสดีครับ แวะชิมข้างทาง EP นี้มาที่สถานีขนส่งหมอชิตนะครับกรุงเทพจตุจักร พอดีเพิ่งกลับมาจากอยุธยาครับก็เลยมาส่งเพื่อนที่นี่ มีคนรีวิวร้านอาหารในนี้ครับ ว่า อร่อยก็เลยต้องมาเลยมาลองชิมดูแวะมาชิมดูที่นี่ ร้านอาหารนั้นอยู่ข้างในในศูนย์อาหารนะครับที่เขาคนที่รีวิวมา เราไปเข้าไปชิมข้างในกันเข้าไปเดินดูข้างในกันว่า ร้านอยู่ตรงไหน บรรยากาศโดยรอบหมอชิตวันนี้ก็ดูช่วงเช้านะครับ รถก็ดูจอดน้อยครับคนยังเงียบๆอยู่ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวตามกันเข้าไปเลยครับ เราเดินเข้ามาตรงประตูใหญ่นะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาครับมีธนาคารกรุงไทยนะครับ เดินตรงมาเข้ามามีคำว่าศูนย์อาหารหนึ่งครับเดินตรงเข้ามาข้างในนะครับ เราจะมากินรีวิวร้านข้าวขาหมูนะครับ แล้วก็ ข้าวหมูแดง สองร้านเขารีวิวว่าร้านนี้อร่อยเดี๋ยวเข้าไปกินกันต้องมีจุดจำหน่ายคูปองนะครับต้องแลกคูปองก่อนนะครับ โอเคนะครับ
ครับผมครับผมทำร้านนะครับผมเอาอะไรครับพี่ทำร้านนะครับครับคุณหมวยครับผม
อยากกินขาหมูเนี่ยเขาบอกว่าขาหมูอร่อย
ครับผมเมนูครับผม
เมนูมีอะไรบ้าง
ก็มีขาหมูนะครับ
ร้านเนี้ย
เมนูครับพี่เมนูของมัน
อะไรอ่ะ
มีก็มี
แนะนำเลยแนะนำเลย
ข้าวหน้าไก่ครับ เป็นแล้วก็ข้าวหมูครับพี่นะครับข้าวหมูแล้วก็ข้าวหน้าไก่ครับผม
เออ
ก็ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกน้ำใสครับผม
เอาขาหมูหนึ่งจานครับ
ครับผม ขาหมูครับผมดีได้เดี๋ยวผมจะให้ครับ
โอเค
ขอบคุณนะครับ
ขาหมูนะครับในศูนย์อาหารหมอชิต
ครับผมเพราะว่าอร่อยมากครับพี่
เออใช่มีคนบอกอยู่ว่าอร่อยมาก ขาหมูร้านนี้เด็ดครับผม ได้อยู่
ขาหมู อร่อยมากครับพี่ลองได้นะครับ
เออ
ลองได้จ้าอร่อยนะครับผม
เขารีวิวอยู่อร่อยมากเลยแวะมาชิมมาเนี่ย แล้วก็มีข้าวหมูแดงหมูกรอบ
มาแล้วครับผม
นี่ครับชื่อร้านครับ ไหนครับเสร็จแล้วยัง
หน้าตานี่ครับ
เสร็จยัง
สวัสดีครับพี่
ครับผมเท่าไหร่ครับเนี่ย
ครับผม 50 บาทครับผม
50 บาทได้ครับเดี๋ยวผมมาตั้งมาจ่ายนะครับ
ครับผม ครับผมได้ครับ
โอเค
ครับผมขอบคุณครับ อะไรครับ ข้าวหมูครับผมข้าวมันไก่นะครับผม สั่งได้สั่งได้ครับผม
นี่ร้านข้าวหมูแดงหมูกรอบ
60เอาเมื่อกี้ซื้อ60
เดี๋ยวจะสั่งหมูแดงหมูกรอบอีกจานนะครับ เขาบอกว่าอร่อย เอาหมูแดงหมูกรอบจานนะครับ
อะไรคะข้าวด้วยไหมคะ
ขอบหมูแดงหมูกรอบจานนะครับ
ได้ค่ะ
ได้จ้า
เอาพิเศษหรือธรรมดาจ๊ะ
พิเศษเลยพิเศษเลย
อ๋อครับครับรอสักครู่นะครับ
เอาบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงครับ
บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงนะคะ ก็เกาเหลาไงเกาเหลาก๋วยจั๊บใส่หมอผักป่ะ
เอาค่ะงั้นเปลี่ยนเป็นอันเนี้ย
อันนี้ไม่เอาแล้วใช่ไหม
ข้าวหมูครับผมข้าวมันไก่นะครับ
ข้าวหมูแดงกี่จานนะร้อน
จานหนึ่งครับผมพิเศษ
พิเศษ ราดน้ำป่ะ
ครับ หมูกรอบสวยมากเลยครับทอดสวยมากเลย
เขามีมือหมูทอด
อ๋อเหรอครับ ขายมานานยังเนี่ยครับเนี่ย
ขายมา20 ปี30 ปี
โอ้ มีคนรีวิวมาบอกร้านอร่อยครับ เลยแวะมาชิม
ดีค่ะขอบคุณมากค่ะ
ข้าวขาหมูแล้วก็ข้าวหมูแดง
ราดน้ำหมูแดงป่ะคะ ลูกค้า
ราดเลยราดเลยครับราดเลยครับ
น่ากินไหมคะ
โอ้ น่ากินมากเลยครับผม โอเค
60 บาทค่ะ
ครับได้ครับเดี๋ยวตั้งใจให้นะครับ โอเคครับผม โอเคครับสั่งมาสองอย่างเลย ข้าวขาหมูข้าวหมูแดงหมูกรอบ น่ากินมากนี่ข้าวหมูแดงครับ สุดๆครับ แล้วก็ขาหมูครับ ราคานี่จานธรรมดานี่จะอยู่ที่50 บาทพิเศษ60ร้านขาหมูนี้ครับมันมีชื่อร้านอยู่แล้ว1103นะครับ แล้วก็ข้าวหมูแดงนี่1104โอ้น่ากินมากครับ ยังไงก็ เดี๋ยวเรากินก่อนดีกว่าครับหิวแล้ว ยังไงฝากช่องด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ